จะได้เอาเงินชดเชยออก
อยู่โรงบาลวิมุติ
พวกไม่พวกไม่ซื่อสัตย์
ตึกสูงฮะ ชมวิว
โกง
ก็เขาก็ต้องเจอเขาก็เจออย่างนั้น
ใช่เขาก็เลยโดนโกงเป็นแสนเนี่ย นั่นแหละ
โอ้เขาไม่ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ ทำอะไรที่มัน
วิวตึก
เราก็บอกว่าอะไร ยา แก้แพ้ไม่แก้
ตึกสูง นะฮะ
ตอนหลังเขาป่วยบนประเทศ
โรงพยาบาลวิมุติ
คนที่ป่วยจริงๆเขาก็ปูกันเป็นล้านคนอย่างเงี้ย
โอ้ ชื่อเหมือนธรรมะเลยเนาะ
เสร็จแล้วใครป่วยจริงๆตอนนี้เขาป่วยกัน
โอ้นี่ตึกสูงมากครับตึกอะไรอาคารออมสิน
ห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาชดเชยให้กับคนท่านนั้นเองนั่นคือเจตนาของเขาอันนี้จงใจจงใจเขา
เนี่ยเมืองกรุงเทพ
เอาง่ายๆอะไรนะ
สวยงามครับผม
ไม่ตรงคือคนไม่ซื่อตรง เช่นของเรา
ชั้นไหนชั้นหก
เราไม่จำเป็นของนี่ไม่จำเป็นต้องมีการชดเชย เข้าโรงพยาบาลก็คือค่าของไม่ต้องจ่ายเงิน
โอเค